เดี๋ยวพาไปเอา โอ้ my god ใสใสโอ้ ใสบัวสีบัวหรอก กูมาโผล่แบบไหนนี่ ฉันว่านี่ ดูวิธีไปครับ โอ้ คน
ได้เวลาฮีโร่
คนเก่งเขาโดดโชว์นะครับ ครูบา ครูครูโซนไม่ใช้ความร้อนหัวร้อนครูไวนะครับ ครูโซน ครูโซนเล่นอย่างมีสติ ปัญญา และความกล้าหาญดูนะกูจะฆ่า ผมผมผมเล่นชั่วโมง <laughs> ชั่วโมงเลยเหรอ เฮ้ยอันนี้อันนี้กู